นะ
กันวิ่งกันวิ่ง
เอาพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับที่มาตามมันลาวพัฒนา งวดแรกนี่นี่
แรก
แต่ว่าส่งให้สามงวดแล้ว เลขวิ่งยังบ่หลุดแม่นบ่เลขวิ่ง
บ่หลุดจักเที่ย
บ่หลุดจักเที่ยบ่เลขวิ่งเลขรูด
เลขลาวเด้อ
บ่อันพ่อเพิ่นส่งให้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลง เอาบัดนี้งวดนี้ตรวจออกกัน
เลขมันออก
งวดนี้เพิ่นสิ sample
เอาสามตัวก่อน สามตัว สามตัว 7
มาลองรูปงวดแรก
2 9
ลาวพัฒนา
อยู่นี่7
คือว่าคักแท้
7เอาไปล่องมึงเด้อนี่เด้อ บานี่
เลขสามตัวบ่
สามตัวทั้งเสียถือทั้งสามตัวเลยดิ
โอ้เขาฮอดสามตัว มันบ่เห็นดอกเขียนตัวน้อยเดี๋ยว มาเขียนใส่กระดาษ A4 พี่
จะสิเลียวเห็น
จังสิเหลียวเห็นเอาตัวใหญ่เห็นปนอิ่มพุ่นนะ
ตัวหนังสืองามเนี่ยก็ยังย่านอยู่เนาะ
เดี๋ยว
เขียน
ข่อยนะข่อยยังขี้ไล่ข่อยยัง
เขียนรถเขียนวันที่ก่อน
ที่ไหน
ในมือเรางามคือหยังเด้อ
เอา
แปดบ่
กะเขียนจอจานละเพียนเขียนอะไรทั้งพี่ วันจันทร์ก็เขียนแตะจอจานกับพ่อ8โอ้จังซี่ล่ะพี่น้องเพิ่น
แปด
บ่เคยจักเที่ยเลขลาว มีแต่ส่งให้ไปเบิ่ง
เก้า
มันฮอดเดือนเก้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เก้า
เดือน8เด้นี่เขียนเลข8
เก้าหรือเดือน10เดือน10ซ้ำตัว
แม่นอยู่บ่
เนาะ
แม่นบ่เดือนเก้าเดือนเก้าฮะ
10 แล้วเนาะ
แม่เบิ่งไปทิ้งเทียไปวัดซื่อๆ
แม่นแม่นเดือนเก้านะ เดือนเก้านะวันที่1วันที่10แล้วเนาะ
อืม
วันที่ 8น่ะ
แม่น ก็ลืมเหมือนกันเด้
อืม
เอาเก้ากับเก้า
บ่เบิ่งปฏิทินจักเที่ยยังนะ
เก้ากับเก้าลาวเด้อพี่น้องได้ลาวลาวลาวพัฒนา ของพ่อเซียนกุดจิกเพิ่นอยากแบ่งปัน ส่งไปให้แล้วสามงวด เพิ่นว่าจะฟ้าวลงเบิ่งไปก่อนว่าซั่น แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่บ่เคยหลุดสามที่เพิ่นส่งไปให้สามงวดนะ
เจ็ดตัวเดียวหลุดเลย
อืม
เพิ่ง อันพิษงวดนี้เจ้าเฮ็ดเลย
เอาคันบ่เข้านี่เพิ่นสิบ่
สี่งวดเลยเด้นี่
เอาอันคันบ่เข้านี่ FC เพิ่นนี่บ่ทับใครบ่
ให้ทับให้มาทับรถ
<laughs>
ให้มาทับเลย เด็ดให้ปานนี้
72
อันนี้นี่
729เลขสามตัว
คันมันออกตัวกลับก็คือ792เท่านั้นมันมาก็มาเป็นหลักร้อยเลยนะ
โอ้ให้ บอกกับเจ้าโตดอยู่แล้วล่ะเรียกอันนี้ ก็เจ้าคูณไว้อยู่ดอก พอใจมันเข้า มันสิอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้คือเก่า เออ หนังสืองามได้การอยู่ดอก
ว่านี่
พ่อพ่อแม่แม่
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อ
ไประดับคู่ได้อหั่นน่ะ
เออพ่อพ่อให้แม่เพิ่นอ่านออกอยู่
บนเป็นบน อันนี้บนตั้งห่างนี่บ่ต้อง
แยกแยกความบ่
เออ รับประกันให้เลยคันออกบนคือบนอย่างเดียวล่างกับล่างอย่างเดียวเลย
อืม บท2992เอากลับไปพร้อมบ่
เออมันสิออก 92 ก็ได้นะมันกลับในตัวนี้
มันกลับในตัวมันกลับในตัว
คันมันออกตัวคือ2เก่าล้วนนะ บานนี้ล่าง
อัน72ก็ได้ดิเนาะ ถ้าพี่น้องเฮามัก
ก็แล้วแต่อันนี้มันเฮ็ดได้ซ้ำนี่
อืม
บ่เฮ็ดหลายตัว ล่างบาดนี้
โอ้คือสิมาตรฐานนะ ให้เลขสองคู่นึกว่านี่แม่
ล่าง ตัววิ่งมันส่วนมากมันเป็นลางมันออกงานเป็นลางโลด
72 เอ้า
คันมันออกตัวตรงคือตัวนี้
เอาล่างบ่มีเลขวิ่งบ่นี่เจ็ดนี่
บน นี่ เก็ดเลยนี่นะ
โอ้เจ็ดบนล่าง
เก็ดนี่บนล่างเลย
โอ้เลขวิ่งนี่บนล่าง
คันมันออกบนคือมาหลักร้อยแม่นบ่ นี่ปัจจุบัน
ล่างวิ่งกับบ่เขียนนำบ่เนาะบ่ก็บ่เขียน
จับได้ล่ะพะเยาจับ
บ่วิ่งดอก ซื้อตัวมันโลด
โอ้ซื้อตัวมันโหลด
วิ่งเก็ดตัวเดียวบนล่างก็พอแล้ว
จังบ่เปลืองเงินหลาย
โอ้ป่านนั้นบ่มันสิมาบนล่างบ่
เอาลองเบิ่งให้เจ้าสองงวดมันถือว่าสนะ
แม่นอยู่เลขวิ่ง
วิ่งศูนย์นั่นถือทั้งบนทั้งล่างตัวนั่น07กับ01งวดต้องหันก็วิ่ง8รูด8มันก็ออก 87แม่นบ่ล่ะ
แม่น ออก87
เนี่ย บ่ถือจังไดซั่นบ่เฮงบ่ได้วิ่งหลายตัวคือเขาเจ้าตัว
แม่นอยู่เลขวิ่งตัวเดียว
เจ้าบ่เบิ่งซั่นบอกเขาส่งให้อยู่
เห็นอยู่
นี่เบิ่ง งวดมันออก41
เห็นก็บ่ได้ลงแล้วบ่อนุญาตบ่ลงเด้แม่นบ่แม่
นี่ มันออก
<laughs> จ้ะ
นะ
เออคันเพิ่นบ่อนุญาตบ่กล้าลงมีแต่เพิ่นบอกว่าเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนะ
เดี๋ยวฟัง นะมันออก511แม่นบ่8511แม่นบ่
แม่น
นี่มันก็ได้14แม่นบ่ มันออกตรงๆเลยบาดนี้อัน
มันออกกันมันออก14กับ51ว่าแม่นบ่ งวดนั้น
541ไหม
เอองวดนั้น
เออมา541เห็นบ่มันออก541รวดมันออกเป็น41นี่ พอเฮ็ดได้14 เห็นบ่
ว่าเร่งแรงออกสิ
บาดนี้
อืมแม่น
นะ จาก41มาปั๊บมาเฮ็ดได้76นี่เห็นบ่มันก็ออก76ตรงๆเลยนี่ บาดนี้ งวดรุ่นมาเฮ็ดได้บอกประพรออกมันออกอีหยัง088อีหยัง088เนาะ
088
ก็บอกเรา05กับ88มันออกอีหยังก็0 0หยัง
มันออก007บ่ ศูนย์
0788บ่ฮึ
มันออกเลข07ว่า01
นั่น
01กับ07
บ่มันออก
701มันเลขสามตัวนี่
มือมันออก88น่ะนะ
เออมันเป็นแปลนได้เลยเจ้าเฮ็ดได้ตัวนั้นที่มันได้มันบ่
ข่อยได้ 05กับ88โอนกับ 55ข่อยบอกเจ้าบ้านนี้05กับ55เนี่ยบ้านนี้
อืม อืม
มันออก40กับ88
อืมแต่ตัวนั้นมันบ่ถือเลขตัวนั้นบ่ถือ
ศูนย์มันก็เขาแม่นบ่ล่ะมันกระเด็นศูนย์มันเขาแม่นบ่
อันเล่นเลขวิ่งมันจะถืออยู่
บ้านนี้ เมื่อออกกัน40 88แม่นบ่ ก็มาได้
088กับ40
เมื่อออก07บนนั่นดิ มันมาออก07ล่างนั่น 0 07 01อ่ะเห็นบ่
เออ07ล่าง มันได้ 701 ออกบน
อืม
นี่07 01บาท07
แม่น
01ปั๊บแม่นบ่ มันมาออก87นี่ข่อยบอกกัน68กับ95มันบ่ข่อยบอก68กับ95มันออก87นี่
ได้ลองเอาอันลองอ่อน 80มาเฮ็ด
87 งวดนี้บาทนี้มันได้
อืม
ว่าอัน88มาเฮ็ด
สองมันได้ตัวเดียวนี่เห็นบ่มันได้29ตัวเดียวเลย
งวดนี้
บาทนี้29บาทนี้ล่างนี่มันได้73กับ70มีเท่านั้น
มันจะ
บาด
นี่เท่านี้ถ้าเบิ่งเท่านี้
ออกกลับตัวเก่าบ่
ให้เลขตัวเดียววะนี่แม่
อืมตัวเดียวโคโลติ
นี่ล่างนี่แหละ
กระซ้ำตัวเดียวตัวมันไปกลับเนาะ
แม่นแม่น
เลขตัวเดียวอืม
นี่บนนี่ล่างเลยนี่ เรียกข่อยบ่เฮ็ดหลายตัวก็ยังว่า
อืมล่างให้สองคู่
คันสามตัวคือออกโป้งเลยตัวนี้รถ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่เจ็ดให้รูดบนล่างเนาะ
เจ็ดนี่ รูดบนล่างเลยออกมาเลยนี่
รูดบนล่าง
หามันมาติ
อืม
เพราะวันสี่ตัวเลขแม่นบ่ล่ะเลขสี่ตัวมันออก
เออเลขสี่ตัวเนาะ
อาจจะออก70 29ที่ก็ได้เลยแม่นบ่ล่ะ ถือข้างบนข้างล่าง
อืม
สี่งวดเนี่ยจะมาถือมานี่ เจ้าขอยจับคู่ให้เจ้าบ่ถือซื่อ
ถ้าจะวิ่งถ้าจะรูดเนี่ยจัดเลย
ๆจัดเลยลองเบิ่งนี่ตัวเดียวโคโลน่ะ
อืม ส่วนเลขสามตัวนี่729 792ก็เลขตัวเดียวกันคือเก่า เลขสองตัวก็ 2992
ข่อยบ่อยากให้มันรูดหลักมัน20ตัว
อืม
มันเบิดหลายบนล่าง
นั่นแม่น
ชื่อจังชื่อจังซ้ำนี่รถบ่ต้องลงทุนหลายนี่
ล่างนี่ก็7370เนาะ เรียกหน่อยครู
อันนี้บนอย่างละ50 บาทก็เบิด100อันนี้ล่างอย่างละ50
อืม
บาทก็เบิด100เป็น200 ท่าน
เขาคือเขาตัวนี้รุดขึ้นรุดตัวนี้เลขหน่อยครู
อืม
คือก็คือจำ
อืม
บังรถ
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยเจ็บคอเด้อ
เขาเจ้าว่าเลขอันนี้คันถือเลข4ตัวเขาเจ้าได้40 บาทได้เป็น400,000ที่เขาเจ้าว่า
เออเออเลขสี่ตัวได้หลายอ้าวพ่อขอบคุณได้หลายครับผม
โอ
อ่ะ
้
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม
เอาไปลองเบิ่งบ่หลายตัวคือหมู่พร้อม
แม่น